ครับวันนี้เรามาดูการเปลี่ยนชุดจอพร้อมตัวบอดี้นะครับหรือตัวโครงของมือถือ vivo Y95 กัน ตัวนี้นะครับอาการจอแตกมาแล้วก็ตัวขอบของตัวเครื่องเนี่ยหักหมดเลยนะครับ ดังนั้นอาการนี้จำเป็นต้องเปลี่ยนตัวบอดี้นะครับหรือตัวโครงใหม่ นี่ตัวนี้ที่สั่งมาใหม่นะตัวบอดี้พร้อมฝาหลังนะครับ แต่ที่ดูเนี่ยตัวฝาหลังตัวเก่าก็ยังดีอยู่นะครับ ดังนั้นตัวนี้เราจะยังใช้ฝาหลังตัวเก่านะ เพราะว่าฝาหลังตัวเก่ามันจะมีชุดแผงรับสัญญาณติดที่ฝาหลังด้วยนะครับ ถ้าเราย้ายมาใส่ตัวใหม่เนี่ยเราก็ต้องทำการย้ายตัวแผงรับสัญญาณมาด้วย โอเค ทีนี้มาดูครับ ตัวนี้ จอที่สั่งมาใหม่นะครับเนี่ยเป็นจอ vivo Y93 ทำไมถึงใส่ Y93 ล่ะ Y91 93 95 จะใช้จอตัวเดียวกันนะ โอเค ทีนี้เรามาดูที่ตัวเครื่องครับ เดี๋ยวเราจะทำการแกะตัวเครื่องนะครับ แกะฝาหลังก็ขั้นแรกเอาถาดซิมออกก่อนนะ ก็เอาถาดซิมออกนะครับ เวลาเอาถาดซิมออกนี่อย่าเอาเข็มเย็บผ้านะมาจิ้มนะครับ เข็มเย็บผ้านี่หลายท่านนะครับ เจอปัญหาจิ้มแล้วเข็มติดหักคาก็มีนะเนี่ยหลังจากเราจิ้มถาดซิมเสร็จก็ใช้เล็บรอบแบบนี้เลย จะเห็นว่าตัวนี้ฝาหลังยังดีอยู่นะครับ ดังนั้นเราจะใช้ฝาหลังตัวเดิม เห็นไหมถ้าดูที่ฝาหลังครับ มันจะมีแผงวงจรแผงรับสัญญาณเห็นไหมตัวนี้เป็นสายสแกนลายนิ้วมือนะครับ ก็ขั้นแรกเอาสแกนลายนิ้วมือออกก่อน ก็จะมีน็อตอยู่ ตัวนี้เป็นฝาครอบยาวนะครับ จะเป็นตัวครอบยาว ครอบยาวก็จะครอบสายแพรจอ สายแพรตูดชาร์จนะครับ แล้วก็สายแพรสวิตช์ปิดเปิดนะ ครอบตัวเดียวเลย แต่มือถือบางรุ่นนี่จะครอบแยกนะ อันนี้ขึ้นอยู่กับการออกแบบของแต่ละเครื่องนะครับ แล้วก็ทำการคลายน็อตทั้งหมดเลย จากนั้นเราก็ออกง่ายๆแบบเนี้ยนะครับ มันจะเป็นลักษณะช็อกเก็ตแบบติดนะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราจะทำการคลายน็อตตัว ครอบแผงวงจรนะเนี่ยครับ ตัวนี้ ก็เอาน็อตออกทั้งหมดเลยนะครับ เราจะทำการย้ายแผงวงจรนะครับ ย้ายแบต ย้ายสวิตช์ทั้งหมดเลย ไปที่ตัวโครงบอดี้ตัวใหม่นะ โอเค ดังนั้นท่านไหนที่มาดูก็ดูให้จบนะครับ จะได้ดูเป็นแนวทางนะ โอเค หลังจากเอาน็อตออกหมดนะครับ ก็เอาตัวครอบออกมาแบบนี้นะครับ จากนั้นก็ทำการงัดสายแพรทุกตัวออกนะ สายแพรพวกนี้เป็นลักษณะแบบช็อกเก็ตแบบกดลงนะครับ แบบติดเนี่ย เราก็ทำการงัดขึ้นได้เลย ส่วนสายเส้นดำๆเส้นนี้เป็นลักษณะคือเสารับสัญญาณเครือข่ายนะครับตัวนี้ เวลาเอาออกเนี่ยก็ทำการงัดขึ้นธรรมดานะ ระวังอย่าให้หัวมันขาดนะครับ ถ้าหัวขาดแล้วเส้นนี้ไม่ถูกใส่เข้าไปที่บอร์ดเนี่ย จะทำให้สัญญาณมือถือไม่มีนะ ต่อมาเราดูการถอดแบตครับ เนี่ยก็ทำการดึงได้แบบนี้ คือปกติเนี่ยมันจะต้องทำการพับถุงยางลงไว้ข้างล่างก่อนนะ แต่เครื่องนี้เขาเคยถอดมาแล้วมันก็เลยหลวมนะครับ ผมก็เลยดึงขึ้นได้เลย เนี่ยปกติจะอยู่ลักษณะแบบนี้ โอเค นะครับ เราก็จะเห็นแพจอ อันนี้แพตุดชาร์จนะครับนี่ ตัวนี้ แพตุดชาร์จ เดี๋ยวเราจะทำการย้ายไปใส่ตัวใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนตัวนี้แพจอ โอเค ต่อมาเรามาดูการย้ายแผงวงจรครับ ก็ทำการงัดแผงวงจรขึ้นแบบนี้ นะครับ ถ้าเราเอาน็อตออกหมดแล้วก็ยกขึ้นง่ายๆนะ ตัวนี้คราบฝุ่นเต็มเลยนะครับ ที่ขอบกล้อง โอเค เดี๋ยวตัวนี้ เราจะทำการย้ายอุปกรณ์ต่อด้วยนะครับ พวกสวิตช์พวกอะไรพวกนี้นะครับ เนี่ย ก็จะมีลำโพง มีสวิตช์ มีตัวเซ็นเซอร์นะ เซ็นเซอร์หน้าจอนะครับ เนี่ยทั้งหมดเลยที่เราต้องย้ายไป เดี๋ยวเราจะทำการงัดจอเก่าออกก่อนนะครับ เพื่อจะได้ย้ายเซ็นเซอร์ได้นะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราจะทำการงัดจอครับทีนี้ ก็ใช้อุปกรณ์งัดจอขึ้นได้เลยนะครับ ขึ้นอยู่กับแต่ละเครื่องนะว่าจะแน่นหนาแค่ไหนนะ เครื่องนี้มันขอบบอดี้เนี่ยมันหลุดไปเยอะเลยนะครับ ทำให้ถอดออกได้ง่าย แล้วที่สังเกตคือเครื่องนี้เคยเปลี่ยนจอมาแล้วนะฮะ เคยเปลี่ยนจอมาแล้วนะครับ ดังนั้นการติดกาวก็อาจจะไม่หนาแน่นเท่าไหร่นะครับ นี่คือตัวเซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์หน้าจอคือเส้นนี้ เราจะต้องทำการย้ายด้วยนะครับ เซ็นเซอร์ตัวนี้แหละครับ ที่ถ้าเซ็นเซอร์ตัวนี้มันผิดพลาด มันจะทำให้โทรออกแล้วจอมืดจอดับนะครับ ตัวนี้แหละ ดังนั้นก็ต้องใส่ให้ดีนะครับ เนี่ยตัวแผงวงจรตัวใหม่ แล้วก็ชุดด้านล่างนะ ชุดด้านล่างก็จะเป็นชุดแผงก้นชาร์จนะครับ แล้วก็ลำโพงนะครับ ลำโพงใหญ่ที่เราเปิดเพลงเปิด YouTube อะเสียงออกนะครับ จะอยู่บริเวณจุดนี้ เนี่ยก็ทำการคลายน็อตออกทั้งหมดเลย หลังจากที่เราคลายน็อตออกหมดนะครับ ก็ค่อยๆงัดขึ้นนะ เนี่ยเราก็จะเจอตัวลำโพงนะครับ เห็นไหม แล้วก็ตัวด้านล่างก็จะเป็นชุดแผงวงจรนะครับ แผงก้นชาร์จนะ แล้วก็เส้นนี้ค่อยๆดึงนะครับ เดี๋ยวขาดเนี่ย ถ้าขาดมางานยุ่งอีกนะ เส้น100กว่าบาทนะครับ ตัวนี้ รวมส่งก็น่าจะเกือบ200อ่ะ เหลือ200กว่า ส่วนแผงชุดก้นชาร์จตัวนี้ราคาก็ประมาณสัก200เกือบ300นะครับ หรือแล้วแต่ละรุ่นด้วยนะ โอเค เนี่ยของที่เรารื้อออกมานะครับ เดี๋ยวเราจะประกอบคืน ยังเหลือสวิตช์ปิดเปิดนะครับ แพรสวิตช์ปิดเปิด เนี่ยพวกอุปกรณ์ต่างๆ ก็เทียบกับตัวเก่านะ เทียบกับตัวเก่า ตัวนี้คือเซ็นเซอร์หน้าจอนะครับ แล้วก็ลำโพงสนทนาตัวนี้ ลำโพงสนทนานี่เวลางัดต้องระวังนะครับ ถ้างัดไม่ดีนี่ตัวลำโพงขาดนะ ส่วนตัวนี้ตัวเซ็นเซอร์ล็อกเซ็นเซอร์หน้าจอนะครับ เวลาเรายกขึ้นสนทนาเนี่ย มันก็จะ ดับเนาะ เพื่อ ให้ประหยัดแบตพูดง่ายๆนะครับ เวลาเราเอาลงมาดูมันก็จะสว่างขึ้นเหมือนเดิม แต่บางท่านก็เซ็นเซอร์เพี้ยนนะครับ เซ็นเซอร์เพี้ยนก็คือเวลารับสายแล้วมืดไปเลยก็มีนะครับ ค่อยๆงัดออกมาแบบนี้ นะครับ เนี่ยได้ละ ต่อมาอีกตัวหนึ่งก็คือตัวแพรสวิตช์ปิดเปิดนะ ตัวนี้ปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงปุ่มเปิดอยู่แพรเส้นเดียวกันเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นมือถือบางรุ่นนี่จะแยกฝั่งนะ ซ้ายขวา อันนี้ก็ต้องย้ายทั้งสองฝั่ง แต่ตอนนี้เส้นเดียวเลยนะครับ ในการทำต้องใจเย็นนะครับ ค่อยๆทำไปนะ ถ้าใจร้อนนี่สายแพรพวกนี้ขาดหมดนะครับ ถ้าสายแพรสวิตช์ปิดเปิดตัวนี้เส้นนี้ขาดนะครับ อะไรก็รวมส่งน่าจะตกประมาณสัก200กว่าบาทเนี่ย ต้องได้สั่งอะไรใหม่แถมเสียเวลาด้วยนะ อันนี้ก็เวลาทำต้องใจเย็นนะครับ ค่อยๆทำ โอเคออกมาแล้วนะครับ เนี่ยค่อยๆทำไปทีละตัวนะ จะเห็นว่าอุปกรณ์ของมือถือเนี่ยมันเล็กมากนะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราจะทำการติดกาวเลยนะครับสำหรับอุปกรณ์ที่เราย้ายออกมานะครับ เราจะทำไปทีละจุดทีละจุด นะครับ ตัวนี้ก็ใช้กาวใสนะครับ กาวยางนะ เป็นกาวสำหรับติดมือถือนะครับ เวลาใส่นะครับก็ใส่ตามจุดนะมันจะมีจุด mark ของมันอยู่นะครับมันจะเป็นจุดเล็กๆนะ ที่ใส่ให้มันตรงพอดีกับตัวของสายแพร นะครับ ถ้าเป็นตัวที่สายแพรเราสั่งมาใหม่เนี่ยมันจะมีกาวสองหน้ามาด้วยนะครับไม่ต้องลงกาวยางแต่ตัวเนี้ยเราย้ายจากของเดิมก็ต้องติดกาว นี่ตัวนี้นะครับ เราก็ต้องลงกาวที่ตัวบอดี้ด้วยนะครับหรือตัวโครงมันเนี่ย เพื่อให้ตัวสายแพรเรามันไปติดอยู่เนาะ กาวพวกนี้หาซื้อมาจากไหนดูใน Shopee Lazada นะครับกาวใสเนี่ยจะเป็น T8000 นะหรือ B8000 ก็ได้ส่วนตัวนี้ E8000 ก็มีใช่ไหม นะครับ ถ้าเป็นกาวดำเนี่ยก็จะเป็น T7000 นะครับกาวดำก็ใช้ติดพวกจอมือถือนะครับที่เป็นจอสีดำอ่ะมันจะดี มันจะป้องกันไม่ให้แสงมันลอดนะครับข้อดีของมัน ส่วนเวลาติดพวกสายแพรพวกนี้ก็ใช้กาวใสได้นะครับ กาวใสตัวนี้ก็ติดจอได้เหมือนกันนะ แต่ขึ้นอยู่กับ การใช้งานของแต่ละท่านนะครับ ต่อมาเราจะมาใส่ตัวเซ็นเซอร์หน้าจอนะครับนี่ก็จะอยู่บริเวณจุดนี้ นะครับ ซึ่งจุดนี้มันจะเป็นตัว เซ็นเซอร์ที่ไปติดกับแผงวงจรนะเวลาเราวางแผงวงจรลงไปนะครับ มันก็จะสอดลอดออกไปที่ด้านหน้านะมันจะมีตัว เซ็นเซอร์สอดออกไปนะครับ ถ้าไม่ใส่เซ็นเซอร์ตัวนี้ได้ไหมถ้าไม่ใส่เซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับเวลาเรายกโทรเนี่ยมือถือจะไม่ดับนะมันก็จะติดตลอดนะครับ หรือท่านไหนที่มีปัญหาก็คือถ้ายกขึ้นมาแล้วมือถือมันดับทันทีเนี่ยแล้วมันมืดไปเลยเนี่ยเอาเซ็นเซอร์ตัวนี้ออกนะครับ มือถือของเราก็จะไม่ดับอีกนะครับแต่มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะ ก็คือถ้ามันไม่ดับอีกก็คือมันจะไม่ดับเลยนะครับถึงแม้เราจะยกขึ้นมาโทรก็ตามเซ็นเซอร์มันจะไม่ตรวจจับให้ เนี่ยก็ทำการลงกาวแล้วก็ติดเซ็นเซอร์คืนเหมือนเดิม ตัวเซ็นเซอร์นี่มันจะติดกับกล้องเลยนะครับ มันจะพอดีเป๊ะเลยนะมันจะมี mark จุดของมันอยู่นะครับ โอเคตอนนี้เราก็ย้ายมาเกือบครบแล้วนะครับ ต่อมาเราจะมาทำการประกอบจอใส่ตัวบอดี้นะครับหรือตัวโครงเนาะ จอตัวนี้ผมทำการทดสอบแล้วนะครับทำการ test เรียบร้อยแล้วนะ ท่านที่สั่งจอมาท่านก็ต้อง test ก่อนนะครับ ก็ลงกาวบริเวณขอบของบอดี้เลย อย่าทาเยอะจนเกินไปนะครับถ้าเราใส่กาวเยอะจนเกินไปจอจะลงไม่สนิทนะ แต่ถ้าเราใส่น้อยไปจอก็ไม่อยู่อีกนะครับอันนี้ต้องใช้ความประณีตนิดนึงนะครับสำหรับการประกอบจอนะ หลังจากลงกาวแล้วต้องรีบใส่จอนะครับไม่งั้นกาวจะแห้งนะ ก็ทำการลอกพลาสติกออกนะครับลอกฟอยล์ตัวนี้ออกฟอยล์ตัวที่เขาติดมาเนี่ยเป็นฟอยล์ประกันนะครับ หลังจากที่เราลอกพวกนี้เสร็จประกันจะหายทันทีนะดังนั้นจอเนี่ยจะต้องมีการทดสอบก่อน นะ หลังจากเราลอกพวกพลาสติกพวกฟอยล์ออกก็ทำการประกอบจอลงไป จากนั้นก็ค่อยรีดนะครับ รีดให้ตัวจอเนี่ยมันสนิทกับตัว body นะครับหรือตัวโครงมัน ค่อยๆรีดไป โอเคหลังจากใส่จอเสร็จนะครับก็เอาหนังยางรัดทิ้งไว้นะครับประมาณสัก 10-20 นาทีนะ ต้องรอให้ตัวกาวมันแห้งนะครับ เพื่อให้จอมันไม่หลุดออกเนาะ ก็ต้องใจเย็นนะครับในการทำโทรศัพท์เนี่ยนะครับ โอเค20 นาทีผ่านไปนะครับตอนนี้ผมตัดมานะ ตอนนี้กาวก็แห้งแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะทำการประกอบ ชุดแผงวงจรใส่นะครับเดี๋ยวจะย้ายตัวลำโพงมาใส่นะครับลำโพงยังไม่ได้ย้ายมา ต่อมาเราจะทำการใส่แผงวงจรนะครับ เข้าที่ตัวโครงหรือบอดี้เนาะ นะครับ ก็นำแผงวงจรมาใส่เลย เวลาใส่ก็ดูล็อกนะครับ มันจะมีล็อกบริเวณด้านข้างของแผงวงจรนะ ค่อยๆใส่นะครับ ในการทำต้องใจเย็นๆ ค่อยๆกดลง จุดไหนถ้ามันติดนะครับ อย่าฝืนนะครับ ค่อยๆทำไป หลังจากเราเอาแผงวงจรลงใส่เสร็จก็เอาตัวครอบมาใส่ครับทีนี้ ตัวนี้จะเป็นชุดตัวครอบด้านบนของแผงวงจร ใส่เสร็จก็ขันน็อตอัดทุกตัวนะครับ จากนั้นเราก็ทำการใส่สายแพรนะครับ ตัวนี้เป็นสายแพรจอเนาะ เวลาใส่ก็ใส่ให้ตรงนะครับ แล้วค่อยๆกดลงนะครับ ถ้ากดไม่ตรงนี่อาจจะทำให้ช็อกเก็ตพังได้นะครับ นั้นต้องเวลาใส่ต้องดูดีๆนะครับ จากนั้นก็รีดนะครับ แบบนี้ จากนั้นก็เอาหนังยางออกครับ เดี๋ยวเราจะทำการใส่ ชุดแผงวงจรก้นชาร์จนะครับ ต่อไป ก็วางลงตามตำแหน่งของ แผงวงจรนะครับ มันจะมีล็อกเป็นลักษณะเป็นจุดอยู่ให้เราใส่ลงไป นะครับ แล้วก็จากนั้นก็ใส่สายเสาสัญญาณตัวนี้ ใส่เสร็จก็ทำการกดให้เข้าตัวที่ตัวล็อกนะครับ ตัวรับสัญญาณที่แผงวงจร ถ้าใส่หัวตัวนี้ไม่แน่นนะครับ จะทำให้มือถือไม่มีคลื่นนะครับ ดังนั้นในการใส่ก็ต้องให้ใส่ให้แน่นนะ ส่วนตัวนี้เป็นสายแพก้นชาร์จ สายแพก้นชาร์จนะครับ เวลาเราชาร์จแบตก็จะผ่านตัวนี้ แล้วก็ลำโพงใหญ่ นะครับ ก็จะผ่านสายแพเส้นนี้ ถ้าสายแพเส้นนี้เสียนะครับ ชาร์จแบตไม่เข้านะครับ ลำโพงไม่ดัง เพราะว่ามันจะผ่านสายแพเส้นนี้ ส่วนตัวนี้เป็นตัวลำโพงใหญ่นะครับ ตัวครอบแผงวงจรก้นชาร์จ จากนั้นก็ทำการขันน็อตอัดให้แน่นครับ ตัวนี้เป็นชุดลำโพงใหญ่ ต่อไปเราจะทำการใส่แบตนะครับ ก็นำตัวแบตมาใส่เลย ตัวแบตนี้ก็จะมีถุงยางที่มันครอบแบตอยู่นะครับ ซึ่งกาวเนี่ยก็ยังพอได้อยู่นะครับ ถ้ามันไม่เหนียวเลยก็อาจจะลงกาวสองหน้าแบบบางนะครับ แต่ตัวนี้ผมดูแล้วมันยังพอได้อยู่ ก็ใส่ตัวนี้ได้เลย ต่อไปเราจะทำการประกอบสแกนลายนิ้วมือแล้วก็ฝาหลังนะครับ ก็นำสแกนลายนิ้วมือมาใส่ ตัวนี้เราจะใช้ฝาหลังตัวเดิมนะครับ เพราะว่าตัวเก่าเนี่ยก็ยังพอโอเคได้อยู่ หลังจากทำการประกอบเสร็จนะครับ ก็ทำการใส่ฝาครอบหลังครับทีนี้ ค่อยๆกดลงนะครับ ค่อยๆรีดขอบ